ส้มส้มถามอะไรเธอหน่อยดิ
จะถามอะไร ถ้าจะถามว่าเรามีแฟนหรือยัง ก็ยังถ้าจะถามว่าจีบได้ไหม ก็ขอตอบเลยว่า
ไม่คือตอบจะถามแค่ว่าเรียนจบไปเนี่ยอยากจะทำอะไรต่อ
ทำอะไรต่อเหรอ ก็สวยๆอย่างเราอ่ะ อยากเป็นดาวอาเซียน เก๋
ดาวอาเซียนเนี่ยนะ
ๆ ใช่ ก็กูอินเตอร์ไง ชาวต่างชาติจะได้รู้ว่าเราอ่ะ คนไทยใช่ไหม ก็เก่งเหมือนกัน
และการไปเป็นดาวอาเซียนของเธอเนี่ยจะได้เตรียมตัวอะไรบ้างอย่าง
ต้องเตรียมด้วยเหรอ
ก็ใช่สิก็ง่ายๆเลยข้อแรกภาษาอังกฤษภาษาพื้นฐานเนี่ยต้องเลือกทั้งฟังพูดอ่านเขียนพวกนี้นี่ต้องเป๊ะและข้อสองเลยนะถ้าได้ภาษาที่สามเนี่ยจะถือว่าดีมากๆเลย
หรอ เรายังไม่พร้อมเลยอ่ะ ทำไงดี
ก็แค่ไปเรียนภาษาเพิ่มเติมนะที่ศูนย์ภาษาคณะมนุษยศาสตร์ม.เกษตรสิมีให้เลือกมากกว่า สิบสี่ ภาษาเลยนะตอนนี้เขาเริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะ แล้วเจอกันนะครับ
แล้วเจอกันนะคะ